ปลาสลิดก็มีเพิ่นขายเป็นนัดซองฟิตค่ะนะจ๊ะ มันสิขายแบบหาบขายคือบ้านเฮาก็บ่มีเนาะบ้าน ปลานิลแช่แข็งก็มีหลายๆเลยมีหลายข่อยบ่ซื้อ พ่อใหญ่บ่ให้ซื้อ พ่อใหญ่ว่ามันย้านบ่สดเฒ่าซั่น ปูคือกันปูก็สดเด้ ปูก็ไต่ยงยางยงยางอยู่เด้ก็มี แต่ว่าคันสปริงเวลนี่ สปริงเวลมันสิเป็นปูสดอยู่จ้าแต่ว่าปูแบบที่เพิ่นเอาอัดน้ำแข็งแม่จ้าบ่ได้แช่แข็งเด้ บ่ได้ซักอัดซองฟรีซได้เป็นอัดน้ำแข็งก็สดจังซั่นก็สดเขาซื้อมากินดูอยู่ แต่ว่าคันซื้ออยู่ เมลเบิร์นทางข่อยอยู่นี่ อยู่หม้องใกล้ๆบ้านข่อยอยู่เนี่ยเป็นปลาทูว่ายน้ำต้องแดงต้องแดงต้องแดงสิแม่จ้าเป็น ปูข่อยเว้าเรื่องปูมันปลาทูหายไปแล้ว โอ้ตายแล้วคลิปนี้ พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อย่าสับสนงงงวยเลยพี่น้องเลย ว้าวผิดคัก งึดหลายแต่ว่าเป็นเพราะซ้ำใด มันผักบ่เนี่ย มันผักบ่ แซ่บคือเก่า กินปลาซิวหลายตัวโพด เข่าสิง ปลาซิวเข่าสิง ว่าผิดๆถูกๆพี่น้องเอ้ย งึดหลาย นัว น้ำมันนัวพี่น้องน้ำมันนัวแบบเดือดแต่มันแตก มันดูเต็มถ้วย ถ้วยนี้กิน เมดเฮียนอิ่มเมดเฮียนเนี่ยมันหลายข่อยมากโลภกินคนเดียว เดี๋ยวรอให้หลาปิดเทอมก่อน สิพาไปเบิ่ง สวนดอกไม้ พาไปเบิ่งสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ในเมลเบิร์นที่ข่อยว่าสิพาพวกเจ้าเบิ่งตอนนั้นแหมแล้วนี้ข่อยบ่ได้พาพวกเจ้าไปเพราะว่าหยังวะพ่อใหญ่บอกว่า มันบ่มีดอกไม้เฒ่าตอนคันเฮาไปช่วงนั้นว่าซั่นว่าก็เลยว่าเดี๋ยวถ่ายช่วง ใบไม้ผลิก่อนเฮาจั่งสิไปซั่นว่า ช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้ผลิดอกไม้กำลังสิออกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งดอกไม้งามพี่น้องในเมลเบิร์นข้อยก็ลืมชื่อพ่อใหญ่บอกข่อยอยู่ข่อยก็ลืมชื่อ มีแต่ดอกไม้งามๆ มันรู้จะเอาซ่อนพลาสติก มาตักเอามันจังบ่ดังตีกันดังป้องแรงป้องแรงคิดแต่กระลวงกล้วยนี่ ว่าจังว่าจะกระลวงกล้วยบ่ ว่าแม่น กระลิงกล้วยบ่แม่นกระลวงกล้วยกระลิงกระลิง มาโอ้แซ่บ แซ่บ อันนี้ไหม ถั่วลันเตาถั่วลันเตา คำสุดท้าย เต็มปาก กินบ่ได้ดอกกินข้าวสองปั้นมาเนี่ย สดน้ำสดน้ำ มันนัว จำเป๊ะ เป็นไง แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเอาผักกันเนี่ย อย่างเอ้ย มาแล้ว น้อยเดียว น้อยเดียวแต่หนังกับเบอร์กี่ตัว แบบ แซ่บปะแซ่บแซ่บเดียวกันเนี่ยแซ่บข่อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด อิ่มแล้วบัด อิ่มแล้วบัดโอ้ยอิ่มคักอิ่มแน่อิ่มอีหลีอีหลออิ่มกระดอกกระแดกแซ่บคักแซ่บแน่เนาะ หมกปลาซิวข่อยแซ่บบ่พี่น้องพวกเจ้าว่า ข่อยว่ามันแซ่บพวกเจ้าไปหมกกินเด้อ อยู่บ้านเมืองไทยเฮาหาซื้อง่าย คิดฮอดข่อยบ่จ้า ฮักข่อยไว้เด้อจ้าเด้อเห็นข่อยเป็นบ้าๆบอๆบ่เต็มบาทเกินบาทก็ได้ คลิปนี้อยากเป็นอีหยังเว้าผิดๆถูกๆโอ้ยงึดหลาย อากาศมันเปลี่ยนพี่น้องคนมันก็เลยเปลี่ยนไปคือว่าน่ะ แต่ว่าเรื่องคนมันก็เปลี่ยนไปแต่โดนนั่นแหละพี่น้อง บัดนี้มันเปลี่ยนไปครับเก่าจังซี่นะเห็นบ่ ฮักสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการเฮ็ดงานเฮ็ดการ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้าเด้อร่ำๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมา ฮักสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อไปก่อนเด้อบัดนี้อิ่มแล้วสิไปตอบคอมเมนต์พวกเจ้าคอมเมนต์ข่อยท่วมหัวอยู่ ข่อยตอบแล้วว่าบ่ปีนี้ หลายฮักสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อร่ำๆรวยๆคือว่านั่นล่ะ ซื้อเลขให้ได้เงินได้ทองร่ำๆรวยๆเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ค่ะเงินไหลมาเทมาเต็มกระปกกระเป๋าเต็มเฮียนเต็มบ้าน เด้อจ้าเด้อไหลมาคือน้ำนี่ไหลมาล่วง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 เลยเด้อจ้าเด้อ โอเคไปดอกฮักสุขุสุคนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า